สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประถมนะครับ แอดมิน We Coffee UD นะครับ วันนี้นะครับ ผม มีเวลา ช่วงเย็นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ก็อยากจะมาชวนสมาชิกทุกท่านนะครับ ร่วม ทำธุรกิจนะครับ การเป็นตัวแทนขายกาแฟ We Coffee นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ พูดในส่วนเรื่องของแผนรายได้ของบริษัท WeSuccess นะครับ ที่เป็นแผนรายได้ตัวใหม่นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ
บริษัท WeSuccess นะครับ ถ้าแปลตามตรงนะครับ V ก็คือตัวเรานะครับ ส่วน Success นี่ก็หมายถึงว่าความสำเร็จนะครับ เมื่อเราเอามารวมกันนะครับ ก็หมายถึงว่า เราประสบความสำเร็จหรือว่าเรา สำเร็จนะครับ ซึ่งธุรกิจตัวนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านนะครับสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับ ซึ่งแผนรายได้ของบริษัท WeSuccess นะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งจ่ายค่าตอบแทนมากเลยนะครับ มากกว่าทุกๆบริษัทหรือทุกๆธุรกิจนะครับก็ว่าได้นะครับ แผนรายได้ของบริษัท WeSuccess นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับหนึ่งนะครับก็คือรายได้จากกำไรขายปลีกนะครับซึ่งมากถึง สามสิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สองนะครับก็คือรายได้จากค่าแนะนำนะครับการค่าตอบแทนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามนะครับก็คือรายได้จากค่าบริหารทีมนะครับ มากถึง หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็รายได้อย่างที่สี่นะครับก็คือรายได้จากแผนยูนินะครับหรือว่าแผนซื้อซ้ำกันนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมีรายได้ทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับตัวเรานะครับต้องมีตำแหน่งทางธุรกิจก่อนนะครับซึ่ง บริษัท WeSuccess นะครับได้กำหนดนะครับตำแหน่งในการทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟนะครับก็คือมีอยู่สองตำแหน่งนะครับตำแหน่ง Silver นะครับตำแหน่งนี้นะครับซื้อกาแฟนะครับยี่สิบถุงนะครับในราคา สามพันแปดร้อย นะครับจะทำให้ตัวเรามีคะแนน พี วี อยู่ที่ สองพัน พี วี นะครับจากนั้นนะครับถ้าเราแนะนำสมาชิกนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็มีโอกาสมีรายได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทต่อวันหรือเดือนละ สามแสน บาทนะครับตำแหน่งที่สองนะครับก็คือตำแหน่งโก ตำแหน่งโกนะครับก็คือซื้อกาแฟห้าสิบถุงนะครับในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับจะทำให้ตัวเรานะครับมีคะแนน พี วี นะครับอยู่ที่ ห้าพัน พี วี นะครับและนะครับถ้าเราแนะนำสมาชิกนะครับมาสมัครต่อตัวเรานะครับก็ยังได้อีกเหมือนเดิมนะครับก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จะทำให้เรานะครับมีรายได้สูงสุดถึงวันละ สามหมื่น บาทต่อวันหรือเดือนละ เก้าแสน บาทนะครับเป็นยังไงบ้างครับรายได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกลงเลยนะครับว่ามันจะได้อย่างไรนะครับ รายได้อย่างแรกนะครับก็คือรายได้จากการขายปลีกนะครับ ซึ่งรายได้จากการขายปลีกนี้นะครับสามารถทำกำไรได้ถึง สามสิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คือหลังจากที่เราเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เราจะซื้อกาแฟได้ในราคาสมาชิกนะครับ ก็คือถุงละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และนะครับเราก็นำไปขายตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ก็คือ ราคา หนึ่งถุงนะครับ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้าเราขายกาแฟราคา สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ จะทำให้เราได้กำไรมากถึงนะครับ เจ็ดสิบ บาทต่อถุงนะครับ ถ้าหากเราขายกาแฟวันละ สิบ ถุงนะครับ ใน หนึ่ง เดือนนะครับ มี สามสิบ วันนะครับ คูณวันละ สิบ ถุงนะครับ เท่ากับว่าเดือนหนึ่งนะครับ เราจะขายกาแฟได้ถึง สามร้อย ถุงนะครับ แล้วเราก็เอา สามร้อย ถุงนี้ไปคูณ เจ็ดสิบ บาท เรามาดูกันนะครับว่า เดือนหนึ่งนะครับ เราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะสามารถนะครับสร้างกำไรให้กับตัวเรานะครับ ได้ถึงเดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะครับ รายได้อย่างที่สองนะครับ ก็คือรายได้จากค่าแนะนำนะครับ หรือ การชวนคนมาร่วมทำเป็นธุรกิจกับเรานะครับ ซึ่ง ค่าแนะนำนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราแนะนำสมาชิกมาหนึ่งคนนะครับ เขาสมัครขึ้นตำแหน่งโกนะครับ ทำให้มีคะแนน พี วี เกิดขึ้น ห้าพัน พี วี ใช่ไหมครับ ค่าแนะนำจะมาจากไหนนะครับ ก็คือจากคะแนน พี วี ห้าพัน พี วี นี่แหละนะครับ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าหากเราชวนได้วันละหนึ่งคนนะครับ ในหนึ่งเดือนนะครับ มี สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วันคูณหนึ่งก็เท่ากับ สามสิบ คนนะครับ คูณ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะทำให้เรามีรายได้นะครับ จากการชวนคนมาร่วมทำธุรกิจ เป็นตัวแทนขายกาแฟนะครับ ได้ถึงเดือนละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ รายได้อย่างที่สามนะครับ ก็คือรายได้จากโบนัสบริหารทีมอ่อนนะครับ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามตำแหน่ง ทางธุรกิจนะครับ ซึ่งตำแหน่งทางธุรกิจนั้นผมก็จะอธิบายในลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งรายได้ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับทำให้ตัวเรานะครับ มีรายได้สูงสุดถึงวันละ สามหมื่น บาทต่อวันนะครับ ได้อย่างไรนะครับ อันนี้สมมุติว่าตัวเรานะครับ ตัวเรานะครับ หลังจากที่เราเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เราก็ไปชวนคนอื่นนะครับ สมมุติว่าเราชวนคนชื่อ A นะครับ คนชื่อ A ซื้อกาแฟ ห้าสิบ ถุงนะครับ ขึ้นตำแหน่งโกนะครับ ทำให้ A นะครับ มีคะแนน พี วี ห้าพัน พี วี ที่ตัวเขานะครับ คะแนน พี วี ตัวนี้ก็จะส่งมาหาเราด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ หลังจากที่ A ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกนะครับ ก็จะทำให้ตัวเรานะครับ ได้ค่าแนะนำถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปชวนอีกคนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราชวนคนชื่อ B นะครับ คนชื่อ B นะครับ ก็ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกเหมือนกันนะครับ ทำให้ B นะครับ มีคะแนน ห้าพัน พี วี คะแนน ห้าพัน พี วี นี้ก็จะส่งมาหาเราด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราเป็นคนชวน B มาสมัคร เราก็ได้ค่าแนะนำจาก B หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้ทำให้เราได้ค่าแนะนำถึง สองพัน บาทใช่ไหมครับ พอตกเที่ยงคืนปุ๊บนะครับ ระบบจะทำการจับคู่คะแนนฝั่งที่น้อยกว่า ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือก็มี ห้าพัน พี วี นะครับ ฝั่งขวามือก็มี ห้าพัน พี วี มันไม่มีฝั่งไหนอ่อนนะครับ แต่ระบบมันจะทำการคำนวณอยู่ที่ ห้าพัน พี วี นะครับ ซึ่งคะแนน พี วี ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเงินให้กับเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ห้าพัน พี วี คูณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามร้อย บาทนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับได้โบนัสนะครับจากการบริหารทีมนะครับ วันนี้ได้ สามร้อย บาทนะครับ สรุปนะครับ แค่เราชวนคนสองคนนะครับ เราได้ค่าแนะนำ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ได้โบนัสจากทีมอ่อนนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ รวมแล้วชวนคนสองคนเราได้รับถึง สองพันสามร้อย บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ารายได้จากโบนัสบริหารทีมนะครับทำอย่างไรถึงจะได้ถึงวันละ สามหมื่น บาทต่อวันนะครับ หลังจากที่เราไปชวน A กับ B มาสมัครต่อตัวเราใช่ไหมครับ A กับ B นะครับเขาก็อยากได้ค่าแนะนำเขาก็ไปขยายทีมงานหรือสร้างทีมงานหรือชวนคนมาร่วมทำธุรกิจต่อจากตัวเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ A นะครับก็ไปชวนคนชื่อหนึ่งนะครับหนึ่งก็ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกนะครับทำให้มีคะแนน พี วี เกิดขึ้นฝั่งซ้ายมือนะครับอยู่ที่ ห้าพัน พี วี นะครับที่สำคัญนะครับ A ชวนหนึ่งมาสมัคร A ก็ได้ค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท จากนั้น A ก็ไปชวนสองนะครับสองก็ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกนะครับทำให้เกิดคะแนน พี วี เกิดขึ้นอีก ห้าพัน พี วี นะครับที่สำคัญนะครับ A ก็ยังได้ค่าแนะนำจากสองนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับในส่วนฝั่งของ B นะครับ B ก็อยากได้ค่าแนะนำเหมือนกันนะครับ B ก็ไปชวนสามมาสมัครต่อนะครับสามก็ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกเหมือนกัน จากนั้นก็จะทำให้ B ก็ได้ค่าแนะนำ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับนะครับ B ก็ไปชวนสี่นะครับมาสมัครต่อนะครับสี่ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกนะครับทำให้มีคะแนน พี วี เกิดขึ้นที่สำคัญนะครับ B ก็ได้ค่าแนะนำจากชวนสี่มาสมัครอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือเฉพาะในส่วนของคนที่เราไปชวนมานะครับ ก็คือ A กับ B นะครับ ก็ไปชวนคนต่อมานะครับ ตอนนี้ทำให้คะแนน พี วี เกิดขึ้นนะครับ ฝั่งซ้ายก็คือ หนึ่งหมื่น พี วี ฝั่งขวาก็คือ หนึ่งหมื่น พี วี ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้สมมุติว่านะครับ วันนี้นะครับ เราชวนคนได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ สมมุติว่าเราชวนกอไก่นะครับกอไก่ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกเหมือนกันนะครับทำให้เกิดคะแนน พี วี ฝั่งซ้ายขึ้นอีก ห้าพัน พี วี ที่สำคัญนะครับ เรานะครับในฐานะที่ไปชวนกอไก่มาสมัคร เราก็ได้ค่าแนะนำ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ ทีนี้ตกเที่ยงคืนนะครับ ระบบของ WeSuccess นะครับ ก็จะทำการคำนวณคะแนน พี วี ฝั่งที่น้อยกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน ในกราฟในแผนผังในรูปนะครับก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือมีคะแนน พี วี เกิดขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี ส่วนฝั่งขวามือมีคะแนน พี วี เกิดขึ้น หนึ่งหมื่น พี วี เพราะฉะนั้น ระบบจะทำการคำนวณคะแนน พี วี ฝั่งที่น้อยกว่านะครับก็คือฝั่งขวามือใช่ไหมครับก็คือ หนึ่งหมื่น พี วี คูณกับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับหกร้อยบาทหกร้อยบาทนี้นะครับก็จะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับเท่ากับว่าวันนี้เราชวนหนึ่งคนนะครับได้ หนึ่งพัน บาทรวมกับโบนัสอีกหกร้อยบาทนะครับรวมเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับส่วนคะแนน พี วี ที่เหลือนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ห้าพัน พี วี นะครับระบบไม่ได้ตัดทิ้งนะครับคำนวณในวันถัดไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับเราถึงจะได้มีรายได้นะครับในส่วนของโบนัสบริหารทีมนะครับถึง วันละ สามหมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าตัวเรานะครับเป็นตำแหน่งโกนะครับแล้วเราก็ไปชวนคนมาสมัครต่อตัวเรานะครับตอนนี้ ฝั่งซ้ายมือเราก็มีลูกทีมใช่ไหมครับฝั่งขวามือเราก็มีลูกทีมนะครับแล้วคนที่เราไปชวนมานะครับรวมถึงตัวเรานะครับเราไม่ได้หยุดการทำงานนะครับเราก็ไปชวนคนมาเป็นสมาชิกนะครับซึ่งสมาชิกนี้ที่เราชวนมาและสมาชิกที่ลูกทีมเราชวนมานะครับก็จะอยู่ใต้สายงานเรานะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่อยู่ใต้สายงานขององค์กรเรานะครับแล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาดูเลยนะครับสมมุติว่านะลูกทีมที่เราหามานะครับเขาก็ไปชวนคนต่อไปเรื่อยๆนะครับชวนคนมาสมัครในตำแหน่ง Silver บ้างนะครับตำแหน่ง Gold บ้างนะครับก็จะมีคะแนน พี วี เกิดขึ้น ทุกๆวันนะครับสมมุติว่าคะแนนฝั่งซ้ายมือนะครับมีอยู่หนึ่งล้าน พี วี นะครับจากลูกทีมเราที่เราไปชวนมานะครับสมมุติว่าวันนี้นะครับฝั่งขวามือของเรานะครับลูกทีมที่เราไปชวนมาก็มีการชวนคนมาสมัครโกทำให้มีคะแนนสมาชิกเกิดขึ้นใหม่นะครับสามคนนะครับเป็นตำแหน่งโกนะครับทำให้มีคะแนน พี วี เกิดขึ้นออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับคะแนน พี วี ตัวนี้นะครับก็จะไปคำนวณโบนัส บริหารทีมนะครับก็คือรวมเป็นแล้วคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับคูณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ เก้าร้อย บาทนะครับก็จะทำให้เรามีรายได้ เข้ามาในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็คือ เก้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าในสายงานเราเพิ่มขึ้นนะครับฝั่งซ้ายมือเป็น หนึ่งพัน คนนะครับส่วนฝั่งขวามือ เป็น ห้าร้อย คนนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า ทั้ง หนึ่งพัน คนฝั่งซ้ายมือเราและก็ ห้าร้อย คนฝั่งขวามือเราไม่ได้หยุดทำงานนะครับไปชวนคนมาสมัครต่อเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นนะครับฝั่งขวามือของเรานะครับมีหนึ่งร้อยคนนะครับที่สมัครขึ้นตำแหน่ง Silver นะครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยคนคูณ สองพัน พี วี ใช่ไหมครับก็เท่ากับ สองแสน พี วี สองแสน พี วี คูณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาททีนี้สมมุติว่านะครับถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยคนต่อวันนะครับสามร้อยคนต่อวันนะครับสมัครตำแหน่ง Silver ก็คือสามร้อยคนคูณ สองพัน พี วี เท่ากับ หกแสน พี วี ใช่ไหมครับ คูณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท เห็นไหมครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า เราอยู่ในตำแหน่งโกแล้วเรามีโอกาสมีรายได้สูงสุดถึงวันละ สามหมื่น บาท แต่ทีนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือ หกแสน พี วี คูณ หกเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท แต่นะครับบริษัทจ่ายให้แค่สูงสุดก็คือวันละ สามหมื่น บาทต่อวันใช่ไหมครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าตัวเรานะครับไม่ใช่อยู่ตำแหน่งโกใช่ไหมครับ สมมุติว่าเรามีตำแหน่งเพิ่มขึ้นก็คือตำแหน่งแพลตินัมนะครับจะ เป็นอย่างไรนะครับตำแหน่งแพลตินัมนะครับก็คือจะทำให้เรานะครับได้เปอร์เซ็นต์จากโบนัสบริหารทีมนะครับอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติว่าถ้าวันนี้นะครับคะแนน พี วี ที่เกิดขึ้นฝั่งขวามือมี สองแสน พี วี นะครับ สองแสน พี วี นะครับก็จะไปคูณที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับทำให้เรามีรายได้นะครับถึงวันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ยังไม่พอนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเรานะครับเป็น Diamond นะครับ ก็จะทำให้เรา มีโบนัสจากบริหารทีมนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเช่นนะครับ สองแสน พี วี คูณ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เป็นยังไงบ้างครับก็คือสำหรับแผนตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของแผนผัง Binary นะครับที่จะทำให้ทุกคนนะครับสามารถมีรายได้สูงสุดถึงวันละ สามหมื่น บาท หรือเดือนละ เก้าแสน บาทเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของแผนรายได้ในส่วนของแผนผัง Binary นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนรายได้อย่างที่สี่นะครับก็คือในส่วนของรายได้ของแผน Uni Level นะครับซึ่งแผนรายได้ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เรามีรายได้ไม่จำกัดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าถ้าตำแหน่งเราอยู่ในตำแหน่ง Silver นะครับก็จะทำให้ตัวเรานี้นะครับได้แผนจากการซื้อซ้ำนะครับถึงห้าชั้นนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Gold นะครับ ก็จะทำให้เราได้ค่าคอมมิชชั่นจาก ลูกทีมเรานะครับถึงแปดชั้นลึกนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราอยู่ในตำแหน่งแพลตินัมนะครับก็จะทำให้เรา มีรายได้จากแผนซื้อซ้ำจากลูกทีมเราถึงเก้าชั้นนะครับและก็ในส่วนของตำแหน่งสูงสุดนะครับก็คือตำแหน่ง Diamond นะครับ ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Diamond นะครับตำแหน่งนี้จะทำให้เรามีรายได้จากแผนการซื้อซ้ำนะครับจากลูกทีมเราลึกลงถึงสิบชั้นลึกนะครับซึ่งตำแหน่ง Silver ตำแหน่ง Gold ตำแหน่งแพลตินัมตำแหน่ง Diamond นั้นนะครับได้มาอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในลำดับถัดไปนะครับทีนี้เรามาเจาะลึกนะครับในส่วนของรายได้จากการซื้อซ้ำนะครับ ที่จะทำให้เรามีรายได้นะครับไม่จำกัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราชวนคนมาให้ได้นะครับหกคน นะครับ หกคนที่เราชวนมานะครับถ้าเกิดหกคนนี้นะครับ ขึ้นตำแหน่งโกนะครับ ก็จะทำให้สถานะของเราเปลี่ยนเป็นแพลตินัมเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำหกคนที่เราชวนมานะครับ ให้เขาไปขยายงานนะครับ ก็คือไปชวนมาอีกคนละหกคนนะครับ ถ้าทุกคนนะครับชวนมาคนละหกคนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ เราก็ทำหกคนที่เป็นโกติดตัวเรานี้แหละนะครับ ให้เป็นแพลตินัมนะครับ จากนั้นนะครับหกคนที่เราชวนมาใช่ไหมครับ เขาก็ไปชวนมาอีกคนละหกคนนะครับ ซึ่งหกคนที่เราชวนมาถ้าเขามีสมาชิกนะครับ เป็นโกติดตัวเขานะครับ คนละหกคนนะครับ ก็จะทำให้ สมาชิกในองค์กรในสายงานเราเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สามสิบหก คนใช่ไหมครับ จากนั้น หก คนที่เราชวนมาเมื่อเขาได้ครบหกโกตำแหน่งสถานะของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแพลตินัมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็เท่ากับว่านะครับ ตอนนี้เราในฐานะที่อยู่ในตำแหน่งแพลตินัมแล้วเรามี หกคนที่เราชวนมาติดตัวเรา หก คนนี้ก็เป็นแพลตินัมนะครับ จากนั้น สถานะของเราก็จะเปลี่ยนขึ้นตำแหน่งสูงสุดนะครับ นั่นก็คือตำแหน่ง Diamond นะครับ ทีนี้เรามาลองคิดดูนะครับว่าทุกคนที่อยู่ในสายงานเรานะครับ เขานะครับซื้อกาแฟแค่คนละ ยี่สิบ ถุง หรือเดือนละหนึ่งลังนะครับ ว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะทำให้เรามีรายได้อย่างไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับการสั่งซื้อกาแฟนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆนะครับ ก็คือสั่งซื้อผ่านมือถือนะครับ หรือกับสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ซึ่งแผนรายได้จาก Unilevel นี้นะครับ จะทำให้เรานะครับสามารถมีรายได้มากถึง สิบ ชั้นลึกเลยใช่ไหมครับ ที่ผมพูดอธิบายก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ว่าตำแหน่ง Silver ห้า ชั้น ตำแหน่ง Gold แปด ชั้น ตำแหน่งแพลตินัมเก้า ชั้น ตำแหน่ง Diamond สิบ ชั้นนะครับ หรือสมาชิกในองค์กรของเรานะครับ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบหก คนใช่ไหมครับ ถ้าแต่ละคนที่เราไปชวนมานะครับ แต่ละคนซื้อกาแฟซ้ำ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ จะทำให้เรามีรายได้อย่างไรเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูเลยนะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ ตัวเรานะครับ ถ้าเราซื้อซ้ำนะครับ บริษัทจ่ายคืนให้เรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปนะครับก็คือตัวเราซื้อ ยี่สิบ ถุงนะครับ บริษัทจ่ายให้ตัวเราถุงละ ยี่สิบ บาท เท่ากับว่าเราได้คืนแล้ว สี่ร้อย บาทเห็นไหมครับ และชั้นที่สองนะครับ บริษัทก็ยังจ่ายถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็หมายถึงว่า หก คนที่เราชวนมาต่อจากเราใช่ไหมครับ สมมุติว่า หก คนนี้นะครับ ซื้อกาแฟคนละ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ ก็จะทำให้มีการสั่งซื้อกาแฟขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถุงนะครับ ที่สำคัญนะครับ บริษัทจ่ายคืนให้เราด้วยนะครับ ถุงละ สิบ บาท ทำให้เดือนนี้นะครับ เราได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ จากลูกทีมเราใช่ไหมครับ ที่มีการสั่งซื้อกาแฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถุงนะครับ เป็น เงินจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทใช่ไหมครับ ที่สำคัญนะครับ ชั้นที่สาม หก คนนะครับ ไปชวนมาอีกคนละ หก คนนะครับ ก็จะเป็น สามสิบหก คนใช่ไหมครับ สามสิบหก คนนี้ซื้อกาแฟแค่คนละ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ เท่ากับว่าเดือนนี้นะครับ มีการสั่งซื้อกาแฟขึ้นนะครับ ถึง เจ็ด ร้อยยี่สิบ ถุงนะครับ ที่สำคัญนะครับ บริษัทก็ยังจ่ายให้เราอีกนะครับ ถุงละ สิบ บาทนะครับ เรามาดูนะครับว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่เห็นไหมครับทำให้เรามีรายได้ขึ้นมานะครับถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือแค่ชั้นที่สามนะครับ เรามาลองคิดต่อไปอีกนะครับว่าถ้า สามสิบหก คนนี้ไปชวนมาอีกคนละ หก คนนะครับ ก็คือชั้นที่สี่ของเราใช่ไหมครับ บริษัทก็ยังจ่ายให้อีกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ ตอนนี้มีสมาชิกเกิดขึ้นอยู่ที่ สองร้อยสิบหก คนใช่ไหมครับ เรามาคิดดูนะครับว่าถ้า สองร้อยสิบหก คนนี้ซื้อกาแฟคนละ ยี่สิบ ถุง เท่ากับว่าเดือนนี้มีการสั่งซื้อกาแฟขึ้นนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ถุงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ชั้นนี้บริษัทจ่ายให้เราถึงถุงละ ห้า บาทนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ คิดดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเงินมากถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ชั้นที่ห้านะครับ บริษัทก็ยังจ่ายให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยสิบหก คนไปชวนมาอีกคนละ หก คน ทำให้สมาชิกในองค์กรเราเพิ่มขึ้นเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน แล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนี้ซื้อกาแฟคนละ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ ก็จะทำให้นะครับมีการสั่งซื้อกาแฟขึ้นใต้สายงานเรานะครับถึง สองหมื่นห้าพัน ถุงนะครับ สองหมื่นห้าพัน กว่าถุงนี้คูณถุงละ ห้า บาททำให้เรามีรายได้นะครับ ถึงเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทเลยนะครับ ชั้นที่หกนะครับ บริษัทจ่ายให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชั้นนี้นะครับเรามีสมาชิกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนนะครับ มีการสั่งซื้อกาแฟเข้ามาที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าถุงนะครับ ทำให้เราได้รับถุงละ สาม บาท สรุปก็คือทำให้เราได้มีรายได้จากแผนตัวนี้อยู่ที่สี่ ประมาณ สี่แสนหกหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ชั้นที่เจ็ดนะครับ บริษัทก็ยังจ่ายให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้สมาชิก ชั้นนี้นะครับ จาก เจ็ดพัน กว่าคนนะครับ ไปชวนมาอีกคนละ หก คนใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าคน สี่หมื่นหกพัน กว่าคนนี้ซื้อกาแฟคนละ ยี่สิบ ถุงนะครับ ทำให้ในสายงานเรามี การสั่งซื้อกาแฟเพิ่มขึ้นถึงเกือบล้านถุงเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถุงนะครับ ทีนี้กาแฟ เก้าแสน กว่าถุงนี้นะครับ บริษัทจ่ายคืนให้เราอีกนะครับ ถุงละ สาม บาทนะครับ ทำให้เรามีรายได้นะครับ เดือนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ที่สำคัญนะครับ ชั้นที่แปด เราได้รับแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ จำนวนสมาชิกของเราเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนี้นะครับ ไปซื้อคนละ ยี่สิบ ถุง ทำให้มีการสั่งซื้อกาแฟขึ้นอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้า ล้านถุง ห้า ล้านถุงเราก็ยังได้ถุงละ สอง บาทนะครับ ทำให้เดือนนี้รวมๆแล้วเรามีรายได้ถึง สิบเอ็ด ล้านบาทเลยนะครับ ชั้นที่เก้านะครับ บริษัทก็ยังจ่ายให้เราอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ สมาชิกของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน กว่าคนนะครับ หนึ่งล้านหกแสน กว่าคนซื้อกาแฟคนละ ยี่สิบ ถุง ทำให้มีกาแฟ การสั่งซื้อกาแฟเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสาม ล้านถุงเลยนะครับ แต่เราก็ยังได้ถุงละสองบาทใช่ไหมครับ ทีนี้รวมแล้วชั้นนี้เรามีรายได้ถึง หกสิบเจ็ด ล้านเลยนะครับ ชั้นที่สิบนะครับ ชั้นนี้ก็คือเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สมาชิกของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคนนะครับ สิบ ล้านคนซื้อคนละ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนใช่ไหมครับ ก็เท่ากับว่า ก็จะทำให้เรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะครับต่อเดือนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแผนรายได้นะครับที่จ่ายมากกว่าแผนโบนัสบริหารทีมใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนั้นได้สูงสุดแค่วันละ สามหมื่น บาท หรือเดือนละ เก้าแสน นะครับ แต่รายได้จากแผน Uni Level ก็คือแผนการซื้อซ้ำนะครับ ตัวนี้นะครับที่บริษัทจ่ายให้เรามากถึง สองร้อย ล้านบาทนะครับ รวมๆแล้วนะครับ เท่ากับว่านะครับบริษัทจ่ายให้เราเลยนะครับ ทุก ชั้นเลยนะครับ ก็คือจะทำให้เรานะครับมีรายได้นะครับ เดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ ซึ่งรายได้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะยังไม่ถึงสองร้อยกว่าล้านนะครับ แต่ว่าเรามาลองคิดเล่นๆดูนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้า เดือนนี้เราไม่ได้ถึงสองร้อยใช่ไหมครับ สองร้อยแปดสิบสาม ล้าน เราได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านนะครับ เราจะเสียใจไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ก็ดีใช่ไหมครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่มีตัดรหัสนะครับ แต่ฝากถึงสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ว่าในฐานะที่เราเป็นแม่ทีมนะครับ เราควรจะสั่งซื้ออย่างน้อย ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ ถ้าเราไม่สั่งซื้อ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ แผนที่เรามีรายได้ที่ว่าบริษัทจ่ายลึกถึง สิบ ชั้นลึกเลยนะครับ ถ้าสมมุติไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดเลยนะครับ ไดมอนด์ ตำแหน่งแพลตินัม หรือตำแหน่งโกนะครับ ถ้าเราไม่มีการ สั่งซื้ออย่างน้อย ยี่สิบ ถุงต่อเดือนนะครับ แผนตัวนี้มันจะตัดเหลือแค่ ห้า ชั้นทันทีนะครับ ก็เท่ากับว่าเราอยู่ในตำแหน่ง silver นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นแม่ทีมแล้วเรามีลูกทีมแล้วนะครับ เราต้องทำตัวเราให้เป็นแบบอย่างใช่ไหมครับ ซื้อกาแฟอย่างน้อยเดือนละ ยี่สิบ ถุงต่อเดือนใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสมีรายได้ถึงนะครับ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแผนรายได้ของบริษัท WeSuccess นะครับ ซึ่ง มีตั้งสี่ช่องทางใช่ไหมครับ ซึ่งมีโอกาสทำให้เรานะครับเป็นเศรษฐีนะครับ มีรายได้ถึงเดือนละ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าหากมีใครเสนอโอกาสดีๆให้กับคุณนะครับ และคุณไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะทำมันได้ไหมนะครับ ให้เราตอบตกลงไปเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก สมาชิกทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ